มือนี่เ้าชิมางานอ่ะเอาลาซิคาของฮันเตเลตเนาะพฟพอนิม่นมๆหอนำนิ่มพูดถ่<ม>า,<ม>าด้วยมา,มา,มาง,งานเ <laughs> จอจังๆๆ <laughs> วะเนาะบาเล้งานในวรรณซิกเด้ <laughs>

กรับสบายดีทุกคนมือนี้มาเจอกับช่องอลันเอ็มจีอีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีมือนี้มือนีมาวัดตรงฟัวนะทุกคนเนาะมือนี้เฮา้ิมางานอ่ะเออนลาสิคาของพันเตล็อตเนาะฟัวนิ่มๆหอนิ่มๆเออเออมีมาเปิดคลิปเรือไม่เปิดเลยอกไม่เปนิมเปิดแล้วว่าคลิปอ่ะคิปทางช่องนิ่มบ่เปิดเลยช่องนิ่มบ่เออวืนจเอิร์ะนี่อ๋อ่ะถ่ายบนช่องนิ่มเด้อ แค่จะแชยช่วยดีก่อนวันนี้เรากำลังงานราศีค้าเปิดทะเละแต่ว่าก่อนจีซิกนี่หาใจนี่ก่อนคุณป่าเว้ยใส่เบียก่อนใส่งานกันให้คุ้มค่าก่อนวะจงซิกเออเขาก็จะเป็นเบื้องล่างตะพอนนอว่าให้เห็ดยังเนาะเออเขาก็จะได้ซอยคนกันเนาะเขาก็หาก็มาหอดเมื่อคืนที่ไปบุญกะมาอยู่ทีสองสามโมงโหดโหดใช่เลยบุญกัเอาเหลาก็กิน เรี๋ยวเรได้กินน้องเ้อรบอคนปะไปเบินเป็นยูไปเลยนะอรันบาบแล้วสิบาบไม่น่ามีหอเพระ่นบาอใช้ไม่เท่าอรันไ่ได้ไม่ได้ไม่ใชได้เราน่ได้ให้ืแล้วโก้ลาโก้มท้าให้เขาชิบาบบนี่เพิ่ม เอ้ยเปิดช <laughs> ่องใหม่มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ทักทายกังดูเจ๊ีเออเจ๊ียังมานอนยังนอนโอ้ยังมานอนอยู่อันนั้นแม่ช่องน้ำนินนะเป็นยังน้ำนินเปิดช่องเป็นวันนี้คนเบิ่งประมาณชิฮะเซนน้ำดีข้าวจีเซ่ขี้ไพ่คนแบบนี้บอกคนจีนไทยแฮร์รัลกระชิคนก็ะชิบหคนบึงบอกให้แฮรรลเซ่ สื่อซองนี่ภาษาไทยเาอาไทยนะทุกคนฝากเข้าไปกดติดตามนี่ยเหนื่อยดตับป้าเป๋วไป็นอนไม่เนยไปทุกคนเอาชีลงไปหลุมนะพนันแลเอคนมาบุญของเท้ได้นี่นี่ มาทำหุนกรนาเลยว่าเลยเลยอะไรไม่ไปบ่งเีนอยู่ยูทูบเด้อรีบหน่อบ่รี่นและชิบังขำเลยนี่แถวล่ำช่องเขาชองเขส่งสาวดินี่วันนี้ส่งสาวดิส่งสาวสัมโนยเคยเป็นสาวมั้ยเราประบการณ์ชิลงหลงปุ๊ปทุกคนป่ะฮาจะ ย่างลงไปเพื่อนบอสเห็ดเวียกเนาะยัง้งชงในวิวไปบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศนี่ว่ายืนเย็นแห้งเลยทุกคนนะไม่บอกลมพัดิศบ

เป็นจะไปทำอะไรนะเป็นจะให้ทำอะไรนะอาจารย์จะช่วยเบียกพ่าอาจารย์ตกลงคลิปนี้เป็นสื่อคลิปบบนทำบุญพ่อนำนินสึกแล้วทำบุญของแเลยจะมเ็เนว่เออเขาบอกเกีียงนอกแต่ว่าน่าจะบอกก่อนที่จะหนุ่มเขื่อนอังกีอันนี้ใส่เสื้อขาวมงมาเปอขาวเป็นเปื้อนอี่เาอ่ออตัวที่เปื้อนาก่ตายมันก็เปินทุกอย่างแล้เห็นเบีย กระจายเลยเกิดอะไรก็เพิ่นให้เมียสีให้ไหมสำสิสไม่ให้เมียสีให้ไหมอืตัดตักวออกมาเลยนะพอแล้วมุมเดียวที่แบบกับมันิตาถ่ายมือนั้นแหะแต่ว่ามาไม่มีเพนได้เฮ็ตโค้งเล็กแล้วมือนั้นมาเฮายังโมมีเนาะเฮียโมมีโครงเล็กจ้าเนี่ พระสวยอันนี้แหละครับนะพระสวยคุณพระยอีหลีคุณพระซุ้ยคุณแม่นั่งแต่แมบอยู่นี่เป็นบอลเพิ่ิสร้างเพินสร้างใหม่แล้วป้าคือมานอนค่ะเพนะป้าเกต่าว่าอยู่นอนมาได้ใจสาว อ่าโอ้วยงาน่มามคุมงานเพิ่นมาคุมงานมาเิ่งพรทำงานพูดอย่างนี้ผิดไหมแม่้มาคุมงานเออพันติไปชิชิชิงกับยันดดำบว่นี่ฮะเรื่องอะไรไปค้มชิชิ่ะัีรยนหรอบ่เลีงานในประเทศิค้ย

คำสั่งท่านมันแล้วเริ่มึงเลยอาจารย์เทพเป็นอย่างไที่เป็นลังคาเป็นอย่างไรที่เบิดกระมู่นะเบิดบ้านเบิดเมืองก็เพี้ยงอาจารย์เทพลังคาเฮลังคาเลยพอดี้ถามมันทั่งห้างเลาวอาจารย์ใส่ว่างละว่างละเมตรได้เลขไม่เห็นว่างละเมตรเก็บเมตรพอดีแปดเส้นเป็นแปดแถวแถวมันเดินทั้งห้างเลยอาจารย์อาจารย์เอาสายไฟดึงจวดนั้นทีนิดเจียวอ่อนขับพ่อพากรงแกงครับทั้งนี้พูดดีนะลูก ลังคาจีวรเนาะลังคาจีวรเอาจีวรใส่ก่อนแล้วก็เหม็นปาของัเหมนาทลึ้ไปดวปาจะเห็นยังะกเ้อไเปดชุกเดชุกนายรปุบิกระสเก่าที่นี่สางจอดเลยจนโบอยากจือเนาะสิดเก่าอันไดนเวียงเลย

反正不香吗？俩个放，一个不放，一个不放，一个。 ไกับมาฮับซื้อใกล้ซื้เวเลยเยี่ยมเยี่ยมเรวไปละไปสานายัง่เรียไปเลียนเขาบอเคยใส่แบบตัวกูมี่เื้อบังนะเส่เสียนั่นใส่สติสัมปัญญะสบายนะสบายข้างมืนิ้เวีนจัหวกัน เบิ่งนูนนะเบิ่งนู้นคบอยู่วะชิบปนตัเพื่อปเี่ยงวะันเดทุกคนพ่าปอย่างนยาวโพดแค่วงม่ได้ไปแมันงจบมาเบิ่งลีลาการจอดของมันโอ้มัวแตไงจอดได้ก็ได้เข้อต่มันติด มันเป็นเล็กผด้ที่ออกไปแต่งสเกิร์ตหล่นเลยมุนๆในห้างค่านะครับหัวดำลงมาในห้างหัวดำลงมาลงมาหมุนๆนี่เออหมุนเล็กครับทุกคนแต่สามมาตอนนี้กะเริ่มสิมุงเลยไลยมุงว่ะมุงอะไนั่นเขาไม่อยากแจ่งจ้ะมุงผ้าเขียวผ้ากันแปื้อีเขียว ปากาันแสงเมือมาเ,เขียวขอกันเลยค <laughs> นดำก็เขียวมาใส่กันแล้วเขียวเลยเน,น, <laughs> เนออม,มานี้ทิแจงนี่บนต้องหา <laughs> นี่มาพมง,งานมาด <laughs> ่ป,ะปะ้า <laughs> ป,ป้าสิชี้เจ้าสูป้าสีสูบาปนะใต่พอทุกไรื่องมันแนมจริง <laughs> <laughs> ก่อนที่สิกน้กากจะเล็กมาจักแล้ก nope> ันไปก่อนเนาะกัประมาณนี <S 2> <S 2้ล้วทุกคนเนาะเร่จางนี่รัไปชมสายจานยู่วัดซโนมีงานต่อเนาะเควันการมามืออื่นไหมมื่อนี่ก็มีงานอันนี้เห็ดเผื่อมื่อื่นด้วนี่มีงานหานามอบยีก็ถวายถวายยังก็แม่ทำมีชาชีได้ดีกว่า เดือนนี้สามิเเออวันที่วันที่วันที่หนึ่งที่สองายวันที่หนึ่งเมันฟังธรรมจำศีลวันที่สอเป็นมือถวายผาถวายาสมบาย่ะตามการเนคุณค่ะอืายังเเนอสวัสดเจิญส่วนเอซีทุกคนเด้อหรือว่าไพ่หูข่าวหรือว่ามีใกลครจะมามาได้ พยายามโม่ธนาบุญกะอาริตาบุญแหละขาบุญบเญทมาให้อาริตาสิอาริตาเนอริเตหหาอาริตาแม่มาที่หนึ่งฟังคำจำศีลอันนี้ตัวเป็นผูทถวายผ่าเลยทุกคนเลยอันนี้จะเป็นอาริตามาเบ่งงานกับเชียงงานผ่นาะเออเจ้าภาพดีกว่าเจ้าเนาะแม่อาริตาเป็นเจ้าภาพเจ้าภาพผ่าเาะผ้าพระวายชุนรักสุขสุด แต่ว่าในหันแต่ทีว่ามีครอบครัวเขาสุขภาพน้ำนานหลักการเขาเลยแบบมาเอาเจใส่หอกัุณผมเรียบร้อยแล้วนี่เลยกัมาซอยยาดอมเลยเอาก็ได้มัดเต็ทุกคนเลยจบวัได้ทายเนาะมีอาคานอนแม่าำรับเป็นอารมณเะเขาสิบูผ่าผ่าย่างนะผ่าผ่าย่างเสร็ืนี้ก่อนนะเข้สิบูสะพัเนาะตัาปม่อบัดินเลยนาะไม่ต้องไปัดดินเลยจะจง

เพินก็มาเก็บเขา่าเก็บคลองเนาะจัดการทุกอย่างจะอาบน้ำเกี่ยมีไม่ซิกเนาะเิกบ่โอ้งยงเากระดเาเอาคลองเเพิ่นเานาะนอะไรกัไปพ่แหละคุติวไม่นเนาเอิญคุดบไปไปุไปูตผ่าจานเนาะไปสิกยูพุตไปสึกประมาณนั้นนะเพื่อนเนะาะไปสภาพไปตนเพืพ่ะ ทุกคนตอนนี้ก็สำเร็จเร็จสิ้นเนาะการมุงมุงผาเคี้ยวเพื่อเตรียมงานงานที่เม่์ว่าออกเนะห้องของประจืรอละนี่สวยงามตำท้องเรื่องวันนี้ห้องกษิได้ไปและลาชิค้าเพื่อนหรือกุศพระอาจารย์เนาะไปะอ่ะ้อบแล้ว <laughs> ผมเป็นครั้งสุสาาดท้ายสลายผ่าพอผ่าดาวะสลายผูอยู่เ้่สลายผู้ยูผู้ยูแทบบ้านผู้ยูแทบดาวตอนนี้กำลังเตรียมเนาะเตรียมสิ ขีฮ่ฮิติมังทะเลกูเมพันเตสิกังปัจจคามิขิ่ิติมังทะเลกูเมพันเตสิกังปัจจคามิขิ่ิติมังทะเลกูเมพันเตมึ่งแม่ม นาติปาเวมนีอินาคานาเวลมนีกาเวสุนีตงกาลาเวลมนีมูซาวาทาเวลมนีสุลามเละมะมาสัปมาสันธานาสุลามสุลามละยะมะสัปมาสันธานาเวลมนี ไปกะใจ tin จังเลย tin นี่นี่นี่นะสุขีนะ นั่นคิดตัวไปไปเนอะก็จะเอาชมพู่ไปวัดมีผู้ไปต้องมีผู้อยู่สิกแหละเอาแต่ว่าพามาช้านีก็ได้ที่เรลียวเรียบร้อยละเกลียวร้อยเห็นคนเปลี่ยนผ้าอันนั้นเออ สบายนะกินว่่มีานวายันตอนจะไปววดบ้างอจะไปวอจะไปววหอม่ที่อนเมียบ่วดูประาณนนี้แหละคิปนจะยางเกินไปละหลายวะได้ยาพระอาจารย์ทุกคนยาทาบาเพิ่นยาเขียวเรือนั้น งเยผ้าชื่อเดือนเือไหลอันยังาดใ่ยึดจุเลย่ก็ดีไว้ของดีของดีร่อ้คจินเลยเนาะพ่าิเงาเอาได้นี่้าเอาหนว้หน่อ่้ตอนนี้เอาอัานน้ำมันน้ำมันพายเมื่อก่อนเีน้ำมันน แน่่ลอดเลย่แต่ว่าใช้แพ้ก็ดีไว้มองผ้าถึงมือเนี่ยเลือดไหลก็จือกดจกิดเกิดเกดเนะดเกิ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 าเกิดกิเกเกิบเกิเกิดเเนะเกิเกกิากิกิดเกิดเกิดิดิดเกดเดเกิกิดเนิดเิดเิเกิดเกดกิกิเิ การจากตำลินเพิน่นโอ้ยจ่ายพอมาหาเดือนมามาให้พออ่ออ,อุ้มด้วยฮะจังอุ้มจังอุ้มตั้งแต่ผมผ่าเลยบึงนี่ได้อุ้มแล้ว,ลวอะไรเเฮ้ยมัเคยอุ้มคนงอพี่เลอร์อพอหนะันอลยพี่เลอร์มึงคือใครพอไปได้หลังจาก,ก <c oughs> ตอนบวชได้บทเรีนยนหลายอย่างบ่หรือว่าจะได้ลายอย่างเป็นแนวทางแนวคิดเนาะนี่เป็นแนวชัว แนวสัวๆปัดออกไปตีบัวคือเก่าสำนึกแนวสัวนะเอ้ยใครโกบูฮงยังเนาะไม่หรอใครโกบไปได้บวชแมนก็เห็นแนวขีดเปลี่ยนลายเติบเนาะอ่ะมาขบแล้วหวานเลยภรรเจอได้ปะวะเจอได้ภรรยเจอได้ต้องละมนเอออ่ะก็ไม่เล่นกุนเนาะใครโกบไปบวช ทุกคนหลังจากที่เซตารกคิจมือในีดมือเลยถ่ายบดมือเลยกัเออเซตคิดมีคากระชิรโยไปเครื่องชั้น,นี้นะทุกคนเนาะเบิ่งเราตามคลิปอนะเนาะเออที่ต่อไปจพเฉลีวยวไปเนาะคือ <c oughs> ต้องก่อนตัวเองก่าแเลอ่ะเคดมีควาก,กชิรโยไปเครื่องชั้น,นีนะทุกคนเนาะสาธเบิ่งชซอนนุ่มนิ่มเบาากจชิโรมือใดจ็กพิร่ลงก่อนกันเนาะเาวคือกัน สารพดีครับกระสีงจ้าประพิษชนูนมา็นะัวเนาะฝากกดไลค์ไรับสัต์ส่องลายเอ็มพีคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปใช้อาจจะได้ไปท่ายอยู่คนละไปสุยไปสุยเออสุยเนาะบุญพรลงพรเลาดเออว้ารางแผนอย่างนี